ครับ triton อีกคันครับโอ้โหเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันน้องหมาตกอกตกใจ เราก็ไม่เห็นเลยแต่มันลืมกดวิดีโอ ของแท้เลยครับหน้าลอยแล้วโอ้โห พี่โรดบอกหวานเจี๊ยบแค่นี้สิวๆ แค่เบาๆแค่นี้เอง เอาละโอ้โห น้ำหนักไม่เป็นอุปสรรคครับรถคันนี้ของบรรทุกเต็ม โอ้โห โอ้โหมิตซูแต่ละคันนี่ไม่ธรรมดา โอ้โห ต้องถอยส่งแล้วมั้งโอ้
ได้อ่ะ
โอ้โห
โอ้ยยกล้อยกล้อ
เลิกล้อเลย โอ้โห ปึ๊บโอ้โห สุดยอดจริงๆแต่ละคัน
เกียร์เยอะแยะ เอาฝาพี่ชัยรอต่อ
มาอีกคันครับยาวเลย